คำที่ไม่ควรถามสั้นๆ
ดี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 เลียตรงโคนด้วยไม่ไม่หมายถึงว่าให้แดดอะเลียตรงโคนต้นไม้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวแสงมันส่องไม่ถึงเดี๋ยวมันไม่โตไง
เฮ้ยแม่มึงดิแม่มึงมารับแล้วนั่นน่ะแม่มึง
โอ้ยเสียวฮี เสียวฮีได้เนอะไอฮีทำงานแบบว่า มันอยู่ที่สูงอะเสียวฮีมาก
ฟิตนะช่วงเนี้ย พายเรือทุกวันเลย
คุณผู้หญิงเจอออกไหมครับอ๋อผมหมายถึงออกเหล็กอะครับเป็นช่างครับเดี๋ยวผมออกเหล็กให้
โหใหญ่ไปไหมอะแขนน่าใหญ่ไปไหม
ของกูยาวกว่าปะเออแม่งอาจารย์แม่งชอบตรวจกูแม่งสั้นเกินไอ้เหี้ยรำคาญ
เฮ้ยมึงตั้งยังวะไม่ไม่ไม่หมายถึงกล้องอะตั้งหรือยัง
ไอ้เหี้ยเป็นคำที่ผมยังไม่มีวันพูดกับคุณแน่ๆครับ
มึงเคยดูคลิปไหมไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปปันนั่นคลิปวิดีโออะเคยดูไหม
เฮ้ยโดนดูดคลิปใน TikTok อ่ะโดนช่องพนันดูดไปอ่ะ
ใส่ใส่ปากเลยไหมใส่ปากกันนะ อามเก่งมาก
เข้าเป้าปะไม่ใช่เป้ามึงหมายถึงว่าเข้าไปดูคอนเสิร์ตพี่เป้าสายันด้วยกันปะ
โอ้เก่า ระวังตีนนะระวังตีนเติมน้ำมันอยู่ระวังตีนหลบตีนไปก่อนพี่
เธอชอบขึ้นปะช่วยขึ้นมากระทุ้งบนฟ้านี้หน่อยดิมันอะไรติดไม่รู้อ่ะ
เฮียตัวเงินตัวทองที่สวนลุมเยอะมากตัวเฮียเยอะมาก
กะหรี่ไหมจ๊ะกะหรี่จ้ะพี่จ๊ะเอากะหรี่เหรอจ๊ะเค็มสองหวานห้าได้เลย
หัวแววไหมครับไม่ไม่ผมไม่ได้บูลลี่พี่ผมเห็นพี่หัวล้านแต่ผมไม่ได้บูลลี่นะผมหมายถึงว่าเอออะไรดีวะ <laughs> เอาหัวพี่แล้วกันหัวพี่แล้วกัน
และนี่ก็คือ